DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำคุกกี้หมีกอดถั่วกัน ส่วนผสมก็มีเนยจืด น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ แป้งเค้ก แล้วก็อัลมอนด์ เตรียมส่วนผสมครบแล้วลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการใส่เนยจืดลงในชามผสม จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันแล้ว ต่อไปก็ใส่ไข่ลงไปได้เลย แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อมาก็ถึงตาของแป้งเค้กจ้า ใส่ลงไป คนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้แป้งจะเริ่มหนืดและเหนียว แนะนำให้เปลี่ยนเป็นใช้ไม้พายแทนจะง่ายกว่านะ นวดแป้ง คนแป้งไปเรื่อยๆ จนเนื้อแป้งเข้ากันดี เราสามารถสังเกตว่าแป้งใช้ได้แล้วยัง ก็ต่อเมื่อเราคนและนวดจนแป้งไม่ติดกับโถผสม ถือว่าใช้ได้จ้า เมื่อนวดแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็นำมาห่อพลาสติก เตรียมนำเข้าไปแช่ในตู้เย็น นำแป้งที่ได้ไปแช่ตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมง ให้แป้งเซ็ตตัวนิดนึงนะ จากนั้นนำออกมาจากตู้เย็นแล้วนำมารีดให้เป็นแผ่น ตามต้องการได้เลย เมื่อรีดแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นำพิมพ์รูปน้องหมีมากดลงบนแป้งได้เลยนะ ในส่วนของแป้งที่เหลือเราสามารถนำมารีดเป็นแผ่นใหม่แล้วก็กดตัวน้องหมีใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ต่อมาก็มาตกแต่งหน้าตาให้น้องหมีกันซะหน่อย ถ้าไม่มีที่ปั๊ม ก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันหรือ ไม้เสียบลูกชิ้นในการเอามาวาดหน้าแทนได้นะ ขั้นตอนสุดท้าย นำเม็ดอัลมอนด์มาวางไว้ตรงกลางตัวหมี แล้วก็ตกแต่งท่าทางได้ตามชอบเลย เมื่อน้องหมีพร้อมแล้วก็นำเข้าอบได้เลย เริ่มจากหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟ 160 องศาเป็นเวลา 15-20 นาที ในส่วนของหม้ออบลมร้อน ใช้ไฟ 170 องศาเป็นเวลา 15-20 นาทีนะ เสร็จแล้ว คุกกี้หมีกอดถั่วของเรา ลองไปทำกันดูนะ ไม่ยากเลย Enjoy eating จ้า มีความสุขในการกินคุกกี้หมีกอดถั่วนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ